หน้า 36 นะคะ หันธรรมยังพัทเทกรัตคาทายโยพนามาเส อตีตังนานวาคะเนยนัปปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทติตัมปหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธตัทธวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกินจะมาตัปปังโกทันจะมรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผิดเพี้ยนของมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมแล หันธรรมยังโอวาทปาติโมคคาทายโยภานามาเส สัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศล การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของเราให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติฆา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังพระนิยันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปัปพชิโตปรูปคาตีผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบัมพชิตเลยสมโนโหติปาลังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย สังวโรการสำรวมในปาติโมกข์มตัญญุตาจะภัตตสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานังสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เปิดไปหน้า40ค่ะ เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อจีรังมิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกะรังที่วัง ต่างว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์มิได้ อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ ก็ ในพุทธกาลนะคะ คนที่เป็นคนสมัยนั้นนะคะเมื่อมองเห็นไปไกลๆเห็นชายผ้าเหลืองเดินมาก็จะรู้สึกชื่นใจนะคะถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดในชนบทนะคะทุกเช้าเราก็จะออกไปนั่งคอยที่จะเห็นชายผ้าเหลืองนะคะของพระนะคะที่จะมาโปรดให้เรา มีจิตใจที่ร่มเย็นนะคะมีความพร้อมที่จะสู้กับ อุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตนะคะวันนี้เราก็ได้เห็น ชายผ้าเหลืองนะคะของครูบาอาจารย์นะคะเดินมาลิบๆนะคะค่ะ ในบรรยากาศเหมือนสมัยครั้งพุทธกาลนะคะสถานที่แห่งนี้ก็คงจำลองให้เป็นสมัยพุทธกาลนั่นเองนะคะผู้คนมีความสุขมีความร่มเย็นนะคะรอคอยที่จะได้พบกับครูบาอาจารย์นะคะด้วยความตั้งอกตั้งใจนะคะด้วยความที่มีสตินะคะแล้ววันนี้เราก็จะอยู่กับความเพียรไปทั้งวันนะคะ ประคองอัญชลีนะคะ กราบ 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 ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์หมออัชลานะคะ ประธานชมรมกัลยาณธรรมได้ถวายมาลัยปฏิสันถานนะคะค่ะ พวกเราน้อมใจไปกับคุณหมอนะคะค่ะ
อนุโมทนา
สาธุค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณหมอได้กล่าวกับครูบาอาจารย์สักเล็กน้อยนะคะค่ะ
กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ท่านพระครูวรวงศ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ และกราบ ญาติมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ก็สำหรับ ชมรมกัลยาณธรรมก็พยายาม จัดกิจกรรมธรรมะให้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็มีวิกฤตโควิด จริงๆกำหนดการของท่านพระอาจารย์อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน ชมรมก็รู้สึกเสียดายมากนะคะที่เราผ่านเวลานั้นไปโดยที่ ไม่ได้ฟังธรรมะอัน มีคุณค่าต่อจิตใจนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาส ได้ฟังธรรมแล้วก็ร่วมภาวนาโดยมีท่านพระอาจารย์ เป็นต้นทานแห่งกำลังใจและก็สายทานธรรมสำหรับ ปลุกประโลมใจในช่วงวิกฤตที่สาหัสครั้งนี้ของชาวโลกนะคะ ก็พยายามหาเวลาแล้วก็จัดสถานที่ก็มาลงตัว ในวันเวลานี้ก็ต้องขอ ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ที่ยังเมตตาชมรมนะคะ แล้วก็ ยังได้มอบ หลายๆอย่างมาให้เป็นของ แจกแล้วก็เป็นธรรมทานกับผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็นับว่า เป็นความเมตตาของครูบาอาจารย์ที่ ทำให้เป็นกำลังใจกับชมรมนะคะ ที่จะ ยืนหยัดทำงานนี้ต่อไป ตามกำลังที่เราทำได้ก็ขอบคุณธรรมสถานว่องวานิชนะคะ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ที่สัปปายะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ ยังมีน้ำใจ ก็มาช่วยกัน <laughs> ทำให้ งานนี้ก็ถึงแม้ว่ามันจะดู กระทัดรัดนะคะ แต่ว่างานนี้ก็ไม่ได้ เป็นอะไรที่เราปล่อยให้ผ่านเลยนะคะ เราให้ความสำคัญแล้วก็ อยากให้คนที่ไม่มีโอกาส ได้ฟังธรรมะดีๆในวันนี้เขาได้ มีโอกาสรับฟังนะคะ แล้วก็จัดทีม ถ่ายทำถ่ายทอดแพร่ภาพแล้วก็บันทึก วิดีโอไว้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ แล้วก็ ถ้อยคำธรรมะ ที่มีคุณค่าประดุจ เพชรประดุจอัญมณีที่พระอาจารย์ได้เมตตาในวันนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กว้างขวางต่อไป ก็ขอ ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ แล้วก็หวังว่า พวกเราทุกคนที่อยู่ในสถานที่นี้และที่ได้ติดตามรับฟังก็จะได้น้อมนำธรรมะที่ครูบาอาจารย์ได้มีเมตตาไปปฏิบัติเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นหลักในการ ที่จะผ่านพ้น วิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยธรรมะอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอนะคะค่ะ คุณหมอก็จะมีความประทับใจมาให้พวกเราทุกครั้งที่เอ่ยเอื้อนวาจาออกมานะคะขอบคุณนะคะค่ะ อาภรณ์งามเพลิดแพร้วเพียงใด สวมเครื่องประดับวิไลเลิศล่า ศีลส่งกลิ่นหอมไปไกลกว่า ประดับศีลงามค่าผ่องเนื้อนพคุณ เพราะมีศีลจึงทำให้ไปสู่สุคติ เพราะมีศีลจึงทำให้สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ เพราะมีศีลจึงทำให้ไปถึงซึ่งนิพพาน ขอเชิญอาราธนาศีลโดยพร้อมกัน มายังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
รับศีลนะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปรมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิก็สิกขาบททั้งห้าอันท่านได้สมาทานแล้วนี้ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
นะ
ุ
ศีลเมื่อรักษาดีแล้วย่อมนำถึงซึ่งสุคตินะสีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
ย่อมเป็นุทางมาแห่งโภคทรัพย์เมื่อไม่ประมาทสีเลนะนิพพุติงยันติ และศีลนี้ย่อมเป็นไปเพื่อพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุฉะนี้ท่านทั้งหลายพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์เถิด
สาธุ